สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานี่เลยครับผม เป็นรีวิว ranking นะครับสำหรับสายดาบนะฮะ สายดาบเนาะ โอเค ก็เนี่ยครับ ผมจะใช้เป็นสาย ประมาณว่าสายดาบผู้เกียร์3นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเซตนี้นะครับ ก็คือจริงๆอ่ะเซตเนี้ยมันต้องอยากให้ตัวละครเนี่ยมันเลเวลสูงๆหน่อยนะครับผมสูงๆนิดนึง นะฮะ เพราะว่า มัน damage มันสูงไง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า จู้จี้ อ่ะ คราวนี้ผมจะรู้แล้วว่าประมาณล็อกประมาณไหนแล้วเราจะเริ่มคำนวณเนี่ยนะฮะ คือเซต mihawk เนี่ย มันจะไม่เหมือนเซตก่อนตรงที่ว่า มันตัวแรกเลยเนี่ย มันจะมี damage เลยนะครับสำหรับสายดาบ ถ้ากับว่ามันจะทำเหมือนเซตก่อนๆไม่ได้คือว่า เราต้องคำนวณดีๆครับคำนวณมากขึ้น นะครับ อันนี้ผมก็จะจบที่เนี่ยความตัวคำนวณนะ ผมจะฆ่าทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวนี้ผมจะจบที่อาลอง นะครับ อาลองเพื่อปิดตัวเขียว คอโคไดแชง cruise อาลองโคโคไดแชง cruise นะครับ ผมจะเรียงตามนี้เลยนะครับ อาลองโคโคไดแชง cruise โอเค นี่นะครับ damage turn แรก 630,000 คือผมพยายามที่จะฆ่าไปอย่างไวๆเลยนะครับ ผมจะไม่ดอง turn อะไรมากนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น mihawk กับ รุจิ mihawk กับรุจินะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้2ตัวเราก็เลือกแค่ตัวเดียวนะครับ เลือกก่อนเลือกก่อน คิดก่อน 1 2 3 พลาดครับอันนี้เราจะมี damage ประมาณ 700,000 ละ 800,000 เนี่ย 800,000 ประมาณ 800,000 ละนะครับ นี่ผมจะเก็บ3ตัวเลยดีไหมเพราะแต่ว่าลูกแก้วผมไม่มีไง ลองเทิร์นหน้าแล้วกัน ฟ้าผ่าไหมไม่ผ่า เป็นแดง เหลือง แดงเหลืองแดงเหลืองแดงเหลืองโอเค นี่คือมันพลาดครับตอนนี้จะมี damage ประมาณ 900,000 900,000 ละ อันนี้ก็จะเป็น3ตัวนะครับ รุจิ อาลอง เอ้ย รุจิคอโคได mihawk จิคอโคได mihawk จิคอโคได mihawk โอเค นี่เราจะมีอะไรมา1,400,000 1,400,000นะครับ กดพลาดทีหนึ่งในชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับทีมนี้ จะเป็น mihawk คอโคไดนะครับ1,400,000 1,700,000 1,800,000ละประมาณ1,800,000นะ 1.9 ล้าน 1.9 ล้านแล้วครับ 1.9 ล้าน ลุ้นกันครับว่าเทอมหน้าจะมีลูกแก้วให้เราไหม ถ้าอย่างนี้สบายครับลูกแก้ว2ลูกนะครับ1.9 ล้านครับ นี่ประมาณ 2.5 ล้านแล้วประมาณ 2.4 ล้าน 2.5 ล้านแล้วนะครับ นี่ผมจะฆ่าไปรวดเลยนะครับ2.7 ล้าน ประมาณ 2.6 ล้าน 2.7 ล้านแล้วนะครับ 2.6 ล้าน 2.7 ล้านนะ โอเค ในเมื่อเราได้ลูกแก้วมา1ลูกนะครับเราก็ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย ประมาณ 2.9 ล้าน เกือบ3 ล้านแล้วครับ damage รวมเพราะผมคิดนะ อันนี้ เหลือง แดง เขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองแดงเขียวโอเคนะครับ นี่ครับ3.3 ล้าน 3 ล้าน 4แล้วครับ3.4 ล้านแล้วประมาณนะ เนี่ยคราวนี้เราก็จะมีลูกแก้ว3ลูกใช่ไหมครับ อันนี้เราคำนวณเลย เราเปลี่ยนตัวล็อกด้วยเราดูลูกแก้วครับเรามีเหลืองฟ้า ม่วง เหลือง ม่วง ฟ้า เป็นแดงเขียว เอ้ย แดงเขียวม่วงครับเทอนี้มันจะแดงเขียวม่วง เพราะว่ามันต้องไปล็อกตัวนี้แน่นอนตัวที่3แดงเขียวม่วงโอเคช่างมัน กดพลาดครับอันนี้กดพลาดแบบโหรุนแรงมาก ถือว่าพลาดเยอะเยอะไปครับ ลูกแก้วไม่ออกครับ แดงอันนี้ก็จะเป็น ฟ้านะครับ เหลือง เขียว ฟ้าเหลืองเขียว ฟ้าเหลืองเขียวฟ้าเหลืองเขียว ฟ้าเหลืองเลยนะฟ้าเหลือง <laughs> เราจะเปลี่ยนจากฟ้าเหลืองเขียวเป็นฟ้าแดงเหลือง ฟ้าแดงเหลืองนะฮะ กดผิดอีกแล้วครับท่าน มันจะอะไรนะ มากดผิดเนี่ย คิดก่อนนะครับ <coughs> ประมาณเกือบ4 ล้านแล้ว4 ล้านแล้ว4 ล้านกว่าแล้วล่ะผมนับมาประมาณ4 ล้านกว่าละ ขอลูกแก้วตรงๆหน่อยสิ ตรงตัวเดียวก็เอาแล้ว นี่เราก็จะทำ damage แบบสูงสุดเลยนะครับสูงสุดเลย กลัวตายอ่ะ โอเคครับเรามาลุ้น damage กันดีกว่า ผมว่ามันน่าจะถึงนะ5 ล้านเนี่ย5 ล้านเนี่ย5 ล้านเนี่ย นี่ไงครับ5 ล้าน ถือว่าสำเร็จนะครับ ชิวเฉียดแต่ก็สำเร็จเพราะผมกดพลาดไปเยอะพอสมควรนะครับโดยการคำนวณผิดคืออย่างที่ผมบอกครับ ว่าเซตเนี้ย มันต้องใช้การคำนวณเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องดูทั้งสีทั้งลูกแก้วทั้งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็คือถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ย นะครับผมมันก็ถามว่าผ่านได้สบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้านะครับถ้าเกิดมี dungeon ใหม่ๆ ranking ใหม่ๆหรือว่าอะไรเนี่ยผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม ให้ได้ชมกันนะครับผมหรือว่าเป็นแนวทางหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสายฟรี หรือว่าสายเสียตังค์อะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมขึ้นมาแบบ จริงๆตัวเปิดบาร์ผมแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ